จะเปยผู้ชาย <laughs> ช่อจะเปยแฟนช่อนะคะ สองพันโครน ให้ผู้ชายมีค่านิดนึง
ให้ผู้ชายมีค่านิดนึง
ไม่ได้เข้าเมือง ไม่ได้เข้าเมืองมานาน ซ่อมแซมใหม่ค่ะ ไม่ใช่ปรับเปลี่ยนหรอก ซ่อมแซมใหม่ทุกคน คือจำไม่ได้อะ <laughs> เดินไปมองไป เอ๊ะ มันจะไปทางไหน อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เอ้ย ช่อคิดว่าช่อไม่ได้เข้าเมืองนานมากเลยนะคะ นานจริงๆ ช่อมาใน nordstan เพื่อจะมากินก๋วยเตี๋ยวที่ saigon คือจะมาซื้อของให้ผู้ชาย <laughs> เนื่องจากพรุ่งนี้วันเกิดแฟนช่อนะคะ ช่อก็เลยว่าจะมาซื้อของให้นาง มาดูเดินดูของให้นางค่ะทุกคน มันไม่มีอะไรพิเศษหรอกค่ะ เพราะว่าแฟนช่อน่ะเขามีหมดแล้ว ในความหมายของช่อก็คือเสื้อผงเสื้อผ้านาฬิกงนาฬิการองทงรองเท้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขามีหมดแล้วนะคะ ช่อก็เลยไม่รู้ว่าจะซื้ออะไรให้เขา ก็เลยจะมาเดินเซิร์ชเซิร์ชดูอะค่ะ แต่อันดับแรกนะคะ กองทัพต้องเดินด้วยท้อง เราต้องไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ saigon ก่อนค่ะทุกคน ป้ายซ่อม ซ่อมไปหมดเลยอ่ะ ก็คือแบบว่าเหมือนร้านเขาเจ๊งอะค่ะ อย่างตรงเนี้ย เดี๋ยวให้ดูก่อน อย่างตรงนี้ใช่ไหมคะ แต่ก่อนมันจะเป็นร้านดอกไม้ที่ใหญ่มาก แล้วร้านตรงนี้ก็จะเป็นร้านสลัดที่ชอบมาซื้อแล้วไปกินข้างนอกอะค่ะ ก็จะแบบว่าเหมือนปิดตัวลงอะเนาะ ตรงไหนที่อยู่ไม่ได้เขาก็จะปิดตัวลงหมดเลยอะค่ะทุกคน นี่นะคะ saigon ถึงแล้ว ป้ายแดงๆ saigon ฟู้ด มันจะเป็นเหมือนเอ่อทางใต้ดินนะคะ นี่นะคะ เราต้องอ่านนี่ ไป ลงบันไดไปเลยในนี้ก็จะเป็นร้านอาหารผสมกับร้านขายของเอเชียนะคะ เห็นไหมคะ เห็นข้าวไหม <laughs> นี่ นี่ค่ะ เฮ้ยเหนื่อย ถึงแล้ว เดี๋ยวเราก็สั่งอาหารก่อนนะคะทุกคน ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวไก่ไปนะคะ ก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ของ saigon เก้าสิบเก้าโครน เขาก็จะให้ตัวนี้เรามานะคะ อ๋อ ได้แล้ว เสียงสั่นเป็นสีเขียวอย่างนี้คือได้แล้วนะคะ ได้มาแล้ว จานอย่างใหญ่บอกเลย เดี๋ยว เมื่อกี้ช่อเดินไปเอาก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวช่อจะให้ดูว่าจานเขาใหญ่ขนาดไหนค่ะทุกคน นี่ตะกร้าผัก ตะกร้า ตะกร้าเครื่องปรุง แล้วก็นี่ค่ะ อืม เลิศมาก คือจริงๆอะที่มาชอบที่นี่เพราะว่าอะไรรู้ไหมคะ เวลาเราทานเสร็จใช่ไหม ก็สามารถเดินข้างหลังนี้ได้เลย เพราะว่าข้างหลังนี้เป็นขายของเอเชียนะคะ พวก เอ่อบาซิบาซิลิก้า โหระพา พวกโหระพา พวกผักสดนี่นะคะ พอกินเสร็จปุ๊บ ช่อก็จะเดิน เอ่อ ไปซื้อของข้างหลังนี้เลย เขาจะมีพวกกะทิ พวกใบยะนาง พวกอะไรขายอย่างเงี้ยค่ะ แต่จริงๆ แต่วันนี้ เอ่อ มากินเสร็จก็จะ ไปซื้อของให้แฟนนะคะ อืม งั้นช่อขออนุญาตไปทานก่อนนะจ๊ะ ดูนะ ช่อลืมให้ทุกคนดูนะคะว่าในร้านไม่มีคนเลยค่ะ มีแค่ช่อคนเดียว แล้วก็โต๊ะอีกข้างหนึ่งนะคะ เผ็ดมาก เผ็ดปากเปื้อแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ช่อก็จะไป ตามหาของขวัญให้แฟนนะคะทุกคน จะบอกว่าสิ่งที่เราต้องตามหาอันดับแรกก็คือไม่ใช่ ไม่ใช่ของขวัญนะคะ แต่เป็นเค้กค่ะทุกคน ลืมไปเลย ลืมซะสนิทเลย ลืม เราต้องไปหาเค้กค่ะทุกคน ซึ่งเค้กช่อก็จะซื้อที่ เอ่อ Hemköp นะคะ เค้กง่ายๆเลย ซึ่งแฟนชอบเป็นคนที่ชอบ กินเค้กมาก ฉะนั้นเราอันดับแรกก่อนที่จะไปตามหา เอ่อ ของขวัญก็ถือเค้กออกไปด้วยเลยค่ะ ซึ่งเค้กภาษาสวีเดนนี่เขาเรียกถั่วตานะคะทุกคน เดี๋ยวให้ดู เอาแบบนี้ไปไหมอ่ะ ไม่เอาหรอก นี่อย่างมอร์แกนเขาต้องแบบนี้ค่ะทุกคน เดี๋ยวดูก่อนนะ อันนี้จะเป็นที่เขาตัดแล้วนะคะ ตัวเนี้ยช่อคิดว่าช่อไม่เอาอ่ะ มอร์แกนเขา นี่ อันนี้ของ Hemköp นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ Hemköp ตัวนี้น่ารักมากเลยอ่ะ ราคาก็จะแตกต่างกันออกไปนะคะ ตัวนี้เขาบอกว่า หก บี อ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า โครน แปด บี สองร้อยสิบเก้า โครนนะคะ เออดูสิ สิ่งที่เราจะซื้อกี่ บี อันนี้แปด อันนี้ แปด บี นะคะ ตัวนี้ หก บี ค่ะ หก บี ก็ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า โครน ช่อเอาตัวนี้ไปให้นางดีกว่าเนาะ อันนี้ของขวัญให้แฟนนะคะ เป็นน้ำหอม ฉีด ฉีดแล้วก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ถึงบ้านแล้วค่ะทุกคน มันแผลบเลย ไปหอบไปโอ้ของขวัญที่สวีเดนที่จะซื้อให้ผู้ชายเป็นอะไรที่ยากมาก จะบอกเลยค่ะ แต่ช่อก็ได้มาค่ะ ช่อได้กล่องหัวใจมา ช่อได้กล่องหัวใจมาแล้วก็น้ำหอมค่ะ อืม ได้น้ำหอมมาให้ผู้ชายนะคะ แล้วช่อก็จะเปยผู้ชาย <laughs> ช่อจะเปยแฟนช่อนะคะ สองพัน โครน สองพัน โครนก็ทุกคนเอาไปคูณเอานะคะ สามจุดสี่ห้า สามจุดห้าศูนย์ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เออ ตีให้สักห้าบาท เอ้ย ตีให้สักสี่บาทละกัน ให้ผู้ชายมีค่านิดนึง นี่นะคะ เปย เปยผู้ชาย <laughs> อย่าเปยหนักเลย ไม่มีงานค่ะ ไม่มีงาน ไม่มีเงิน มีเงินแต่มีไม่เยอะ เออ แม่ พี่สาวเคยบอกว่าอย่าพูดว่าไม่มีเงินค่ะ เราก็จะบอกว่ามีเงินแต่มีไม่เยอะ ก็เลยเปยแค่นี้พอค่ะ ถ้าเปยหลักหมื่นนี่ร่วงแน่นอนค่ะ <laughs> นี่นะคะ เปย เอ่อ ในกล่องนี้ก็จะเป็นซองเงิน สองพัน โครน แล้วก็ซอง ซองเงิน สองพัน โครน แล้วก็ อ่า น้ำหอมค่ะ อืม ไป นี่นะคะ แล้วก็แทนตัวนี้ค่ะทุกคน ช่อต้องแกะป้ายออก ช่อต้องแกะนี่ออกก่อน แกะออกมันก็ ไม่แกะหรอกค่ะ ไม่ต้องแกะหรอก เพราะว่ายังไงเขาก็กินข้างนอกอยู่แล้ว นี่ ให้ดูอย่างนี้ได้ไหม สวย <laughs> คือมันต้องกินให้หมดภายใน สาม สี่ วันนี้นะคะ แต่ว่าเชื่อเถอะว่าแฟนช่อน่ะ ให้เวลาเขาแค่ ยี่สิบ นาทีก็เกลี้ยงค่ะ อืม แต่ว่าที่เด็ดกว่านั้นคือช่อต้องหาที่แอบค่ะทุกคน โอ้ย นี่นะคะ ไม่ที่ใส่กล่องนี้ช่อไม่ได้ เอ่อ เอาไปไว้ในตู้เย็นนะทุกคน ช่อจะเอาไปแอบไว้ตรงระเบียงค่ะ เพราะว่าอากาศมันเย็นเค้กมันอยู่ได้ อืม ถ้าเกิดว่าไว้ ถ้าเกิดว่าไว้ เอ่อ ในตู้เย็นน่ะ เดี๋ยวเขากลับมาจากเล่นกีตาร์เขาจะเจอแล้วมันจะไม่เซอร์ไพรส์เขาค่ะ นี่ โอ้ ไม่รู้จะซื้ออันนี้มาทำไม ตอนแรก เอ่อ ตอนแรกอะช่อตั้งใจว่าช่อจะซื้อรองเท้า แต่ว่าถ้าช่อจำไม่ผิดอะช่อซื้อรองเท้าให้แฟนอะของ Puma Adidas ของ เอ่อ Reebok เหรอคะ เยอะมากประมาณเก้าคู่ เออจะเลยแบบไม่ต้องซื้อแล้วเดี๋ยวมันจะจุกตูดตาย <laughs> เสื้อผ้าก็เต็มตู้ รองทงรองเท้าก็เยอะ ก็เลยแบบเอาของที่แบบว่าเขาใช้ประจำดีกว่า เขาใช้แบบว่าเนาะ อย่างน้ำหอมเงี้ย เวลาเขาไปเล่นไปเล่นกีตาร์ใช่ไหมคะ ไปเขาเรียกอะไรอะไปเล่นในวงเขาก็จะฉีด เวลาเขาออกไปงานอะไรเงี้ยก็จะฉีดก็จะได้มีกลิ่นแบบว่า เอ่อเนาะเสน่ห์นิดนึง ไปค่ะ เดี๋ยวไปแอบกันนี่ อื้อหือ นี่นะ อุ้ยอืมโดนหน้าตัวเองอีก มืดนิดนึง นี่ ไม่น่าเห็นแล้วค่ะ เพราะว่าอยู่บนเก้าอี้แบบนี้ เห็นไหมอ่ะ ไม่เห็นหรอก เออ อันเนี้ยนั่งข้างในแล้วมองไปข้างนอก ไม่น่าเห็นหรอกค่ะ ไม่เห็นหรอกชอบว่า <laughs> กลัวเขาเห็นกลัวไม่ตื่นเต้น ก็แอบเสร็จแล้ว แล้วทีนี้ก็ต้องรอ เอ่อ ทีนี้ก็รอให้แค่เขากลับมา แล้วเราก็ค่อยมาเซอร์ไพรส์กัน แต่อาจจะไม่ได้เห็นหรอกค่ะ เพราะว่า เอ่อ ถ้าเซอร์ไพรส์นี่ก็จะประมาณเที่ยงคืนของประเทศสวีเดน ก็หกโมงเช้าของประเทศไทย <laughs> แต่ว่ามันก็เป็นการที่แบบว่าทำอะไรแบบตื่นเต้น ไม่เชิงว่าตื่นเต้นหรอกค่ะ เพราะว่าปีหนึ่งครั้งหนึ่งเงี้ย ที่ ที่ประเทศสวีเดนอ่ะ เขาจะจัด เอ่อ เขาจะจัดงานปาร์ตี้ใหญ่ คือปาร์ตี้วันเกิดใหญ่ก็ตอนเมื่อ สามสิบ ลงท้ายด้วยศูนย์นะคะ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ อย่างเงี้ย เขาก็จะแบบจัดใหญ่ๆเลยค่ะ เดี๋ยวช่อคลิปนี้ช่อก็ขอตัดแค่นี้นะจ๊ะทุกคน ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามและให้กำลังใจช่อตลอดมานะคะ ไปทุกบ้าน รักน้อยๆ รักนานๆ ไปทุกบ้านค่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ